ลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ คุณ จะหยิบจับอะไรจะได้รับแต่โชครับแต่สิ่งที่ดี ในเรื่องของหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินการทอง จะขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหรือมีลู่ทางมีโอกาสต่างๆที่ดีเข้ามานะครับสัปดาห์หน้าจะมีหงุดหงิดจุกจิกก็เปิดมาวันจันทร์นั่นแหละมีเรื่องให้อารมณ์เสีย มีเรื่องให้เรามีความรู้สึกไม่พึงพอใจหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี วันอังคารวันพุธอ่าเริ่มที่จะแฮปปี้ขึ้นนะครับวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันตรงนี้นะครับเป็นสี่วันที่คุณจะโชคดีในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ โชคดีในเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของลาภลอยโชคดีในเรื่องของการเอ่อดีลงานหรือปิดการขายอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉะนั้นใครที่ทำงานนะครับที่ติดต่อซื้อขายหรืองานด้านเซลล์ ไปดูให้ดีเลยนะวันเอ่อพระอะไรวะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ดีมาก รายรับจะดีมากจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามาติดต่อธุระปะปังอะไรก็ ล้วนแล้วแต่ได้รับความสำเร็จ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธทับลัคนาราศีมีนอยู่ ก็นะครับ ศัตรูหรือคู่แข่งขันหรือใครที่ไม่ชอบกันเกลียดขี้หน้ากันสุดท้ายก็จะแพ้ภัยไปเอง สุดท้ายจะแพ้ภัยไปเอง นะครับส่วนในเรื่องของความรักคู่ครอง ดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาอยู่กับตัวก็คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาอยู่กับตัวคือมาอยู่ที่ลัคนาราศีมีนเป็นประ ช่วงนี้ มีนที่มีแฟนอยู่แล้วคู่เราแม่งจะขี้หึงเป็นพิเศษ เออไปดูเหอะเหมือนกับแม่งถ้าจะเข้ามาสิงเราได้มันสิงไปแล้ว <laughs> เข้ามาแบบว่าหึงหวงเราเป็นพิเศษ นะเออนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่จะมีคนมาถูกใจมาชอบพอ แต่ก็เข้ามาชอบพอในลักษณะที่คนคนนั้นน่ะแม่งอาจจะมีแฟนหรือมีเจ้าของอยู่แล้วมันอาจจะมาปิ๊งเราก็ได้หรือบางทีเราก็รู้สึกปิ๊งเขาด้วยเหมือนกันนะไปดูให้ดีเถอะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล